หมู่เจ้าขา สวัสดีค่ะ ได้มาอีกแล้วค่ะวันนี้ อึ่งค่ะ อึ่งเผานะคะ มีแต่ตัวไข่ๆ เลยค่ะ หมู่เจ้าขา ดูสิ เอ้ย เบิ่งแน่ล่ะหมู่เจ้า อึ่งเผานะคะ อึ่งเผา ไข่ทุกตัวเลยจ้ารอบนี้ โอ้ย เบิ่งแน่ งามงาม มีแต่ตัวไข่ๆ จ้ะ จักสิต้มหรือจักสิย่างละมื้อนี้ หมู่เจ้าขา ได้การ ได้การ พอดีเลย เจ๊ทำให้คุณยาย คุณยายเพิ่งออกจากโรงพยาบาลพอดีเลย เป็นเมนูโปรดของอีแม่เลยนะจ๊ะ อึ่งเผาจ้า มาเด้อ มาเด้อ ไผสิกินนำกัน ช่วงนี้ถูกนะคะ ราคาถูกลงนะคะ เหลือกิโลละ 200 บาทนะจ๊ะ นี่ค่ะ สั่งมากับเจ๊เป็ดขายหอยนะคะ